โอ้โห bye bye ให้เพื่อนด้วย ว้าว รอบที่ สิบสี่ฮะ รอบที่สิบเจ็ดเลยเหรอ
สิบเจ็ดแล้วรอบที่สิบเจ็ด
โอ้โห เป้าหมายคือเท่าไหร่ครับ <laughs> ว้าว โอ้โห เก่งจัง
มากไป
เก่งมากเลย
ตามตามพี่ก้าวไปเร็วเร็วเร็ว
พี่ปีน ว้าว very good น่าจะสิบรอบได้แล้วมั้งลูก พอยังไปปั่นเป็ดกัน
ไป
ไปปั่นเป็ดกัน
ถ้าเฮียจะยืนยันว่าจะให้ไปก็ต้องออกไปตอนนี้แหละ ไปเฮียจะไหม
เฮ้ย ไปไหนกัน
ไปปั่นเป็ดกัน
Let's go
กลับกลับ
ตอนนี้ไลฟ์สดนะคะ ขออนุญาตเช็ดจอแป๊บหนึ่งพี่ปิ่นขอยืมเสื้อแป๊บ เช็ดจอแป๊บหนึ่ง
จอมือ
จอเบอร์ไปค่ะ
ไปกันต่อ หลังจากที่เราเล่นอันนี้กันมาแล้ว
สนุกไหม
สนุกมากอยากอยากเล่นเป็นร้อยร้อยรอบเลย
สนุกมาก อยากเล่นไปแล้วรอบ แต่ว่าพี่ปิ่นน่าจะได้เล่นประมาณสิบรอบแล้วนะทุกคน มาดูเพื่อนๆเขาเล่นกัน เออ ว้าว ไอเล่นด้วยกันบ่อยจนเหมือนสนิทกันไปแล้ว แล้วรู้ไหมว่าเพื่อนชื่ออะไร น้องนะน่ะ น้องอยู่ปหนึ่งนะน่ะ หนูก็เรียกว่าน้องเหรอ แล้วน้องอีกคนอยู่อนุบาลสอง เฮ้ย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 
ไปอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เก่งจัง ไปปั่นเป็ด นะ
ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะไปปั่นเป็ดแป๊บนึง
ปั่นเป็ดไหม
ปั่นเป็ด เล่นอันนั้นมันเกินไปก็เลย
ทุกคนภาพชัดเจนไหมคะ เรียกแผ่นดินเร็ว
แผ่นดิน
ไปปั่นไปล้างมือยัง ไปดิ ไปดิ ไปล้างดิ ไปเลยเร็วๆ วิ่งวิ่งเลย วิ่งเลย เขาปิดหรือยังอะปั่นเป็ดอะ ฮะ ไปไหม รอลูก ไลฟ์สดนะ ของแผ่นดินนักปั่น YouTube
นี่
<laughs>
อ่ะน้ำ
เฮ้ยมันมีรอบกี่โมงอีกอะหิมะอะ หมดยังอะ ไป let's go
พี่แพนพี่แพน
ไม่ต้องจับแล้ว
ตรงนี้หิมะมันจะตกนะคะทุกคน หิมะเขาจะตกโซนนี้ นะ อ๋อแสดงว่ามีหิมะตกอีก เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมอย่าเพิ่งไปนะ มันจะมีหิมะตกอีกรอบสุดท้าย ตอน
น่าจะหก
รอบหกโมง
จะได้
อ่ะไปถามเขาแป๊บนึง โซนนี้นะคะ จะมีหิมะตกตอนหกโมง เขาจะตกเป็นรอบจะตกเป็นเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงหิมะตกกัน อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูหิมะตกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นเป็ดกัน อะไร